สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มนะครับ นะฮะติดฝนอยู่ที่โรงแรมบัวจันทร์เพราะว่ากำลังจะไปถนนคนเดิน นะครับ ถนนคนเดินกับพี่ชัยแต่ปรากฏว่าที่กาญจนบุรีฝนตกหนักมากนะครับทุกคน โอ้ยอะไรกันเนี่ยนะครับทุกคน พี่ชัยเห็น เอฟ ซี บอกน้องอยู่อะไรอะ น้องต้นข้าวมีงานที่นครปฐมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
น้องอยู่อะไรดอนเจดีดอนเจดีอยู่ไหน
สุพรรณบุรี
อ้าว อ๋อสุพรรณเหรอ
อืม
น้องต้นข้าวมีงานเหรอ อ้าวเหรอเราก็ไม่รู้ว่ามีงานมีงานอะไรอ่ะน้องก็งานปิดมั้ง น่าจะเป็นงานปิดทุกคน นะครับ เดี๋ยวพา
งานปิดเลยแหละ
เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูข้างหลังนะครับ
ไม่จับผมทายภาพจับผมไม่หรอกเนี่ย
นี่ครับทุกคนฝน ฝนตกนะครับทุกคนนะ เชือกเลยอะนะครับชุ่มฉ่ำเลยทีนี้ กาญจนบุรีฝนตกครับทุกคนนะครับ อือหือ ท้องฟ้านะครับไม่แจ่มใสแล้วนะครับทุกคน โอ้ ตกเยอะเลยอะ เยอะมาก นะครับฝนตกทุกคน เสียงฝนตกดังใช่ครับฝนตกเยอะนะครับ น้องต้องข้าวมีงานเหรอทุกคนผมไม่รู้นะเนี่ย ตกหนักครับผมว่าน้องมีงานไหมก็เห็น เอฟ ซี บอกอยู่ดอนเจดีอะนะฮะเห็น เอฟ ซี บอกอยู่ดอนเจดี ครับ ไม่ต้องได้ไปใช่ไหม ถนนคนเดินพี่ชัยหมดความหวังแล้วแหละ โอ้ มีคนถ่ายรูปส่งมาให้ดูยืนซื้อปลาหมึกย่างอยู่กับพ่อ ราชบุรีฝนก็ตกเอ้าเหรอราชบุรีก็ตกเหรอ อ๋อ เอฟ ซี ส่งรูปให้ดูเนาะนะครับ โอ้ทุกคนมันชุ่มฉ่ำเลยอะ โอ้ถนนคนเดินก่อยแล้ววันนี้ นะครับจะพาพี่ชัยไปเปิดโลกทัศน์สักหน่อยไม่ได้เปิดแล้วเนี่ย ล่าสุดตอนนี้นะครับ กาญจนบุรีฝนตกเยอะเลยแล้วครับ ออกจากโรบินสันมา โอ้พี่ชัยรู้เงี้ยเรายังไม่รีบออกมาก็ดีหรอกอยู่ห้างโรบินสันก็ดีอะ
อืม
โอ้ ทุกคน นี่ครับ อืม ที่ เอฟ ซี บอกนะครับเป็นยังไงบ้าง น้องมีงานปิดที่สุพรรณนะน้องแมง มีคุณ บอกมานะน้อง เดี๋ยวถามหน่อย งานปิดที่สุพรรณนะรายได้ไหม นะครับ ถ้า ถ้ารายได้ก็จะไป ถ้ารายไม่ได้ก็ไม่ไป นะครับ อ่ะเอาจริงนะเนี่ย ตัวแทนหมู่บ้านนะเนี่ยถ้าเกิดว่ารายได้ก็ไป ถ้ารายไม่ได้ก็ไม่ไปนะครับ <laughs> คุณวันใหม่นะครับสวัสดีทุกคนครับยกเลิกภารกิจแล้วเหรอ โอ้โหก็ฝนมันตกเนี่ย ถนนคนเดินไม่ต้องไม่ต้องบอกนะเป็นยังไงอะนะครับ ชุ่มฉ่ำเลย สมุทรสาครตกหนัก โห ให้กำลังใจครับขอบคุณครับ ต้องหนีขึ้นเขาท้องผาภูมิเอาเหรอท้องผาภูมิไปเหรอ โอ้ทุกคนครับตายห่าแล้วบรรยากาศแบบนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับที่กาญจนบุรีที่อำเภอเมืองเนี่ยฝนตกมันยังไม่ยอมหยุดเลยเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ พี่ชัยอุตส่าห์มาว่าจะไปถนนถนนคนเดินสักหน่อย โอ้ตายละพี่ชัยบอก ทำไมต้องเกิดขึ้นกับพี่ชัยด้วยนะครับ ถามให้ดีนะ ดอนเจดีพนมทวนก็มี อ่าพนมทวนหรือเปล่าผมว่าพนมทวนนะเอา อ่าตอนเนี้ยผมมาอยู่อยู่การ พี่ชัยก็มีรถอยู่ ถ้า เอฟ ซี รู้ว่างานอยู่ที่ไหนแล้ว ขอเบอร์เจ้าภาพหน่อย ให้ไลฟ์ได้ไหมถ้าไลฟ์ได้ก็จะไป นะครับประมาณนี้นะตัวแทนหมู่บ้านเลยนะเนี่ย เออแต่ถ้าเกิดไลฟ์ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปไลฟ์ไม่เป็นไรนะฮะ ฝนตก เดี๋ยวไม่สบาย ก็เราจะตากฝนดิคือผมอะ อยู่ในตัวอาคารของโรงแรมซึ่งอยู่ทางด้านหน้าก็จะมีโต๊ะ นะครับหินอ่อนนะครับให้ให้เรานั่งได้นะครับ ไหนอะ ไม่ไม่ตัดไม่ตัดมีร้านมีร้านในดวงใจอยู่แล้ว โอ้ยังไม่ยาวเลย โอ้พี่ชัยอะไรกันชัยเนี่ยยังไม่ยาวเลย จะไปจริงเหรอ แล้วไม่มีร่มนะ ร่มไม่มีนะ ของของพี่ชัยนะเหมาะเพราะว่า ตัดทั่วไปได้ อ่ะพี่ชัยบอกจะไปตัดผมนะฮะมันอยู่ตรงข้ามเราเนี่ยแต่ว่ามันมันมันต้องแบบมีร่มกลางไปนะเดี๋ยวไม่สบาย เนี่ยไอ้ร้านนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นปะ เนี่ยร้านร้านตัดผมเนี่ย อยุธยาก็ตกหนัก นะครับ อ่ะ สรุปน้องมีงานปิดใช่ไหม ผมจะได้แจ้งข่าว เอฟ ซี ให้ได้ทราบกันไง เฮ้ยไม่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  save ผมด้วย save แมงด้วย <laughs> เสียว อยู่บัวจันทร์ดีแล้วพี่ชัยอย่าหาเรื่องเลย บัวจันทร์ก็ดีอยู่แล้ว อยุธยาก็ตกหนักงานก่อยเลยหรือจะไปกินข้าวต้มแถวบ้านโป่งเผื่อจะเจอ <laughs> เจออะไรไม่เจอ นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนให้กำลังใจกันนะ กาญจนบุรีตอนนี้โอ้โหฝนตกเจือกเจือกแล้วตอนนี้ห้องผมยังเข้าไม่ได้เลยติดฝน นะฮะอืม โอ้ย ตกเยอะแยะไปหมดเลยเรา นะครับ นะครับที่จังหวัด เอฟ ซี ฝนตกไหมครับที่กาญจนบุรีตกตกหนักมากๆนะครับ เหรอ โอ้ ฝนตกฝนตก อ่า เสียงฝนโปรยปลาย ถามให้ดีก่อนนะน้องมีงานปิด เจ้าภาพให้ไลฟ์ได้หรือเปล่านั่นแหละ แล้วเจ้าภาพอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้จักนะฮะให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ส่องให้หน่อยเจ้าภาพคือใครเอ่ยงานอะไรที่ไหน คุณว่าไปเรื่อยนะครับฝนตกทั่วฟ้าพายุเข้านะครับพายุเข้าจ้า เจือกเลยอะทุกคนเจือกเลยอะนะครับอืม ตกเจือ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 กนะฮะ โห พายุเข้าสามวันพรุ่งนี้มะรืนอีกอะไรเนี่ย ราชบุรี เทน้ำเทท่าค่ะ อะไรเนาะ นะครับ อืม
ดูหัวก็
อ่า คงจะไลฟ์สดไม่ได้ไปเจอน้องช่วงห้าโมง จะไปถ่ายรูปด้วยก็ไม่ทันคุณเอาเหรอ สงสารแม่ค้าสกายวอล์กแมงอุ่นเขาหน่อยโอ้ดูเลยแล้วผมยังไปไม่ได้เลยเนี่ย นะครับ ไม่ได้เลยพี่ชัย ฮะ
มานาไปเที่ยววัดโบสถ์
ยังไม่หยุดเลยอะ แล้วผมจะไปยังไงล่ะไปไม่ได้
ที่มานาไปเที่ยววัดโบสถ์ดอนพรม
เอ้าเอ้าเหรอฝนตกไหม
ยังไปไม่ถึง
ฝนตกกันเหรอ เอาพี่ล่าสุดพี่มนาไปวัดโบสถ์ดอนพรมไปแล้วครับ
เขาบอกว่า มานาบอกเดินทางไปเที่ยวงานวัดโบสถ์ดอนพรมกันจ้า
อืม
นานาสตอรี่นี่
อ่า
จอดอยู่กลางถนนเลยไม่รู้เป็นไรเนี่ย
เอาพี่พี่ไปชัยถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อยยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม อ่า เอฟ ซี พี่พี่พี่ชัยจุดยานยุงนะยุงมันเยอะนะฮะยุงมันเยอะก็เลยต้องมีควันนะ เออ โอ้ล่าสุดพระเจ้าเอ้ยนะฮะ ถ้าสองทุ่มหยุดพี่แมงไปเปล่า ไปสิโอ้โหนะ เราก็อยากไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าอยู่โอ้ป่านนี้
งานเริ่มมาสี่ทุ่ม
งานมาเลิกสี่ทุ่ม <laughs> สองทุ่มยังกำลังดีถ้าสามทุ่มก็เกือบเกือบวายแล้ว บัวลอยมาแล้วบัวลอยไหน
แล้วทำไมพี่มนาจอดรถกลางถนนเลยเนี่ย
เอาล่าสุดพี่ชัยบอกพี่มนาจอดรถกลางถนนจอดทำไม
จอดเลนกลางอยู่เนี่ย
เอ้าพี่มนาจอดทำไมกลางถนนเนี่ยทุกคน เออเชียงรายไม่ตกย่าจันหอมเดินเล่นเอ้าเหรอ นะครับ มานาขับรถฝนยังไม่ตก โอ้สนุกเลยฝนตกพายุชื่อบัวลอยอ๋อ โหยพาอีก ไอพายุมันชื่อบัวลอย โอ้พายุชื่อบัวลอย โอ้โซนิกเรายังอยู่ดีเว้ย โซนิกเรายังอยู่โซนิกเรายังอยู่ นะครับยังอยู่ต้องอยู่โซนิก โอ้หมดกันเลย สภาพดินฟ้าอากาศ ฝนตกฉ่ำเลยทุกคน ฉ่ำมาก โอ้ล่าสุดนะครับล่าสุดนะครับที่โรงแรมแมงกะบี้อยู่นะครับรถพี่ชัยก็ ตากฝนอยู่นะครับทุกคน โอ้ เอาตายแล้วเรา บัวลอยไม่หวานแต่หนาวเอาเหรอบัวลอยอะไรเนี่ย ชื่อหวานเจี๊ยบเลยนะ พี่มนาแกสายลุยจริงๆตายแล้วพี่มนาถ้าฝนตกยังไงก็ รักษาตัวเองนะอย่าเป็นไข้จ้ะ นะครับอย่าเป็นไข้จ้ะพี่มนา โอ้ทุกคนครับ โอ้ยฝนก็เนาะ นะครับ ที่สกายวอล์กถนนคนเดินนะครับผมไม่รู้ว่า จะได้ไปหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันยังไม่หยุดเลยนะครับ ล่าสุดยังไม่หยุดเลย โอ้นะครับ ฝนจ๋าพอได้แล้วอยากไปเที่ยว อยากพา เอฟ ซี เที่ยวแล้ว ทำไมต้องตกวันนี้ด้วยครับ ตกพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ โอ้ อุตส่าห์แบบ รอถนนคนเดินมาทั้งอาทิตย์เสาร์มันมีครั้งเดียวนะ มันได้แค่วันเสาร์ละครั้งนะครับ อะไรนะติดตามช่องแมงกะบี้ช่องเดียวพอเลยเพราะเป็นคนกำแพงเพชรเหมือนกันเอาดีมากดีมากนะครับ อ่าพายุบัวลอยลอยไปทั่วประเทศ <laughs> โอ้นะฮะลอยไปทั่วประเทศนะทุกคนนะ ชื่อน่ากินมากใช่ป่ะ โอ้ยนะ อืม โอ้โห นะครับตกไปทั่วเลยฝนเนี่ย ไม่เคยตกหรือไง โอ้ ทุกคนครับ ดีนะที่โรงแรมมันจะมีส่วนไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีแบบหลังคาให้ นะครับไม่งั้นผมเปียกฝนไปแล้วนะครับ อืม พายุเข้าใช่ไหม วันนี้น้องมีแสดงไหมมีงานปิดแต่ไม่รู้ที่ไหนแต่เห็น เอฟ ซี บอกดอนเจดีอ่ะดอนเจดีไหน นครปฐมหรือว่าพนมทวนแต่ผมคิดว่าน่าจะพนมทวนนะเพราะว่า น้องต้องรับงานแถวกาญจนบุรีนะทุกคน นะครับ ผมว่าที่ ที่พนมทวนที่กาญนี่แหละ นะครับ สรุปเป็นไงพี่ชัยฮะ อุ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว <laughs> โอ้ นะครับ เอาล่าสุดล่าสุดเป็นยังไงตอนนี้ ล่าสุดยังไงเนาะ นะครับ การจราจรนะครับ พายุชื่อไม่น่ารุนแรงเลยบัวลอยขนมหวาน โอ้โหขับมอไซค์ไม่ใส่เสื้อกันฝน นะครับระวังจะไม่สบายกันนะครับ เนี่ยต้องใส่เสื้อกันฝนครับ อ่าทุกคนครับเป็นยังไงบ้างที่ เอฟ ซี อยู่ฝนตกกันหรือเปล่า อำเภอเมืองกาญจนบุรีฝนตกครับเอาแต่ทำไมไม่กางร่มนะครับเดี๋ยวไม่สบายนะเนี่ย นะครับเอาเดินดีๆเดินดีๆนะครับระวังถนนลื่น นะครับ เออ โอเคทุกคนครับคลิปนี้แมงกะบี้ก็ทำคลิปมาบอก เอฟ ซี บรรบรรยายบรรยากาศรายงานสภาพดินฟ้าอากาศของ จังหวัดกาญจนบุรีที่อยู่ในอำเภอเมืองนะครับฝนตกทั่วไทยเลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ